สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องป้าออนำโชค มื้อนี้ป้าออสิพามาหาแนวทางให้ FC เนาะค่ะ เป็นลาวพัฒนาหรือเป็นหวยใหญ่ มื้ออื่นวันที่ 16 มื้อนี้วันที่ 15 เนาะค่ะ หาแนวทางให้ สิพาไปส่องเบิ่งเลข เพิ่นจุดธูปไว้เนาะ ยายผ่องจุดธูปไว้ อยู่ทางใดเนาะ พาไปเบิ่งแนวทาง จุดธูปรับโชครับลาภ จุดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ขอโชคขอลาภเนาะค่ะ ยายผ่องลาวจุดไว้เนาะค่ะ ท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ผู้เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อค่ะ จุดไว้ทางไหนเนาะบาดนี้ สิเป็นเลขลาวพัฒนามื้อแลงนี่ก็บ่จัก วันพุธที่ 15 นี่ เดี๋ยวป้าออสิพาไปเนาะค่ะ ไปเบิ่ง เพิ่นจุดมันเป็นตัวเลขเราไป เพิ่นว่าเพิ่นจุดไว้ทางนี้ล่ะค่ะ ยายผ่องลาวบ่เคยเล่นเลข บ่เคยซื้อเลข บ่เคยเล่นเบอร์เล่นหวย แต่ว่าเพิ่นจุดไว้ต้นไม้แย่ๆ มันก็เข้าอยู่ค่ะ มันก็ถืกอยู่ ปู่เพิ่นให้ถูกอยู่ เจ้าที่เจ้าทางบ้านลาว เพิ่นก็ให้ถืกอยู่ค่ะ จุดไว้ทางใดเนาะ ย่างหาก่อนเด้อค่ะ ย่างหาเบิ่งก่อน ลาวจุดไว้ไส ข้างบ้านบ่ไส จุดธูปโดนๆ จุดเทื่อหนึ่ง พาไปส่องเนาะค่ะ ท่านผู้ชม FC แอดสิพามาส่องเบิ่ง ใหม่เราไปเจอแล้ว เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว จุดธูปรับโชค จุดธูปรับโชคเนาะค่ะ เห็นเป็นเลข 0 แล้วค่ะ เห็นเป็นตัวหนึ่งแล้ว เห็นเป็น 0 เห็นเป็นเลข 0 เดี๋ยวจักหน่อยสิพามาเบิง ยืนอ้อมเลาะไปข้างพี้ก่อนค่ะ ไปเบิ่งรอบบ้านเพิ่นก่อนเนาะ ค่อยมาเบิ่งตัวดีเนาะค่ะ ท่านผู้ชม อ้อมไปเบิ่งในป่าในบ้านเพิ่นก่อน เอาข้างเฮียนนี่ก็เฮ็ดหนานผักตัวนี้ จะปลูกผัก อันนี้ก็ต้นบักนาว เอาต่อน้ำใส่สปริงเกอร์มาเลาะนี่ตัว มะนาว โอ้ย บักนาวโลนเต็มดินอยู่หั่นนี่บาดนี่ บักนาวก็มีผักชะอม มีต้นจันผา ต้นไม้มงคล โอ้ย เต็มดินอยู่พี่น้องเอ้ย บาดนี่ บักนาวเต็มดินอยู่ โลนน้ำดินเต็มอยู่พุ่นนะ หลายแท้ๆ โอ้ บักนาวยายผ่องคือหลายแท้เนาะ บาดนี้กินบ่ทันตัวนี้ มันถึงเวลามันร่วงแล้วตัวนี้นะ หมากเต็มอยู่ค่ะท่านผู้ชม สำรวจก่อน สำรวจรอบบ้านยายผ่อง บักนาวโลนคับดินอยู่บาดนี้ บักนาวเกษตรเนาะค่ะ เพิ่นเอามาปลูกใส่ท่อ ก็มีหลายต้นอยู่ค่ะ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย โลนน้ำดินนะ เต็มดินอยู่ เบิ่งดู มื้อวานนี่เพิ่นเก็บไปแล้วกะละมังหนึ่ง ซ้ำหนึ่ง ถึงเวลามันโลนแล้ว มันแก่เต็มที่แล้วค่ะ มาทางพี้ก็ผักชะอม ชะอม นานผักเพิ่นหว่านผักค่ะ เบิ่งดู เต็มอยู่ ฮกเป็นฮก บ้านก็ได้ เป็นแต่มีงูนี่ ผักชะอม มีข่า มีมะม่วง มะม่วงแบบแอปเปิลเนาะ หน่วยบักใหญ่ๆ ส่ำติบข้าวพี้ แต่ว่ารสชาติมันอร่อยหรือไม่อร่อย อันนี้ผักแพว มีผักแพวด้วย อันนี้ก็ต้นบักนาวคือกันเนาะค่ะ ต้นบักนาว มีมะนาว ข้างบ้าน ข้างบ้านยายผ่อง อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังนี่ เอิ้นหอมหยังนี่ อันนี้หอมเปรย์เนาะค่ะนี่ บ้านเฮาเอิ้นหอมเปรย์ใส่ลาบงัว ใส่ลาบใส่ก้อยเนาะค่ะ ใส่ลาบใส่ก้อย อันนี้ผักชะอม ผักชะอม ผักชะอม บ้านเฮาเอิ้นผักขา แล้วก็ก่อข่าเนาะค่ะ ข่าใหญ่ ใส่ต้มไก่ ใส่ต้มเนื้อ ต้มหยัง นี่ก็ผักชะอม เยอะแยะ แต่ว่าฮกโพดบาดนี้ พี่น้องเอ้ย ฮกกะฮก ข้างบ้าน ข้างบ้านนี่กะฮกแท้ๆ ปลูกต้นไม้กะปลูก พืชผักที่กินได้เนาะค่ะ มีกล้วย มีอ้อย ผักชะอม ผักขา ผักแพว ข่าตะไคร้ มะนาว นี่ก็เป็นหนานผักเพิ่น เหมาะมานี่ ไม้มงคล ไม้มงคลก็หลายเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปส่องเบิ่งเลข มันไหม้หมดแล้วไป ท่านผู้ชม ป้าออไป จะพาไปส่องเลข ส่องเบิ่งเลขเนาะค่ะ ไหม้หมดแล้วไป สิมีตัวใด เดี๋ยวแอดสิพามาส่องเบิ่งค่ะ มี 03 เห็นคักบ่ค่ะนี่ ชัดบ่ค่ะท่านผู้ชม 0 กับ 3 เนาะค่ะนี่ เห็นเป็น 03 เนาะค่ะ นี่ค่ะ ตัวที่สามยังบ่ได้ออกมาเนาะค่ะ เห็นสองตัวค่ะ 3003 เดี๋ยวให้มันไหม้หมดสิพามาส่องอีกเทื่อนึง พาไปสำรวจข้างบ้านก่อนค่ะ อันนี้หน้าบ้านเนาะค่ะนี่ อันนี้หน้าบ้าน หน้าบ้านยายผ่อง ทางไปหน้าบ้านยายผ่องเนาะค่ะ แต่ว่าประตูปิดแล้ว ประตูหั้นปิดแล้ว ประตูพัง ประตูปิดแล้ว บัดนี้หันมาทางนี้ค่ะ ท่านผู้ชม หันมาทางนี้เพิ่นก็ปลูกอ้อย อ้อยกินได้ นี่ ปลูกผักพร้อม ยายผ่อง ไปทางปั๊มน้ำมัน ไปร้านค้าเนาะค่ะ ไปร้านค้ายายผ่อง ร้านค้ายายผ่อง หันมาทางนี้ก็ทางขึ้นไปบ้านเนาะค่ะ ทางขึ้นไปบ้าน เดี๋ยวพาย่างอ้อมไปเนาะค่ะ ย่างอ้อมไปเบิ่งยายผ่องทำอะไรอยู่ โห ยายผ่องกำลังขายของ ลูกค้าเข้ามาพอดีเนาะค่ะ บ้านยายผ่อง แล้วก็ทางไปหม่องจอดรถ บาดนี้ ไปที่จอดรถหลังบ้านก็เป็นที่นา หลังบ้านเป็นที่นา ทำนาเนาะค่ะ ย่างมาข้างนี้ ข้างนี้ก็เป็นหลังบ้าน โอ้ย จักหอยหยังเนาะ ตากหยังเนาะ มายุ่มมาย่วยอยู่นี่ นี่ค่ะ ไปทางนี้ก็ได้ แล้วก็อันนี้เป็นห้อง เป็นห้องคาราโอเกะเนาะค่ะ ห้องพักผ่อน พักผ่อนแบบร้องเพลงคาราโอเกะ ในนี่เนาะค่ะ ออกมาข้างหลัง ก็เป็นที่นาเนาะค่ะ เป็นนา เป็นทุ่งนา ข้าวงามมากเลย ล้มแล้ว รถยังบ่ทันได้มาเกี่ยวค่ะ ปูดางไว้แล้ว แต่บ่ทันได้มีรถมาค่ะ ท่านผู้ชม นี่ ข้าวก็งามอยู่ทั้งข้าวทั้งหญ้า งามจนล้ม นาตีนบ้านเนาะค่ะ นาตีนบ้านหลานยาคู หันมาทางนี้ก็มีต้นมะพร้าว ก็มีหม่องเก็บของเนาะค่ะ ฮกว่าแม่นสิมีงูพุ้นล่ะค่ะ ท่านผู้ชม เก็บของเพิ่นปลูกต้นไม้เนาะค่ะ มาทางหลังนี่ แล้วก็นี่ เฮ็ดสาเล็กๆ เอาปลามาปล่อยเนาะค่ะ ในนี้มันก็มืดค่ะ ท่านผู้ชม แต่ก็จะพาไปส่องดูเลข ไฟไหม้หมดไปบุ ธูปก็ได้ พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สวยอยู่นี่ ทางเข้า ทางสิเข้าไปทางในครัวเนาะค่ะนี่ เป็นที่จอดรถแล้วก็เก็บของด้วย บัดนี้ทำที่จอดรถใหม่คือหลังร้านค้าเนาะค่ะ หลังร้านค้า ยายผ่องชอบปลูกต้นไม้นี่ มีแต่ต้นไม้ ไม้มงคล ไม้มงคลเนาะค่ะ ต้นไม้ ไม้มงคล มีทั้งไม้มงคล ไม้แย่ๆ ก็มีค่ะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำข้างนอก ให้แขกเข้าทางนี้เนาะค่ะ นี่ก็เป็นไม้มงคล นี่ค่ะ ไม้แย่ๆ ที่เพิ่นถืกเลขสามงวดติดต่อกันล่ะค่ะ เพิ่นเห็นเป็นลายในใบไม้ไหมค่ะ เพิ่นเห็นเป็นลายในใบจังซี่ค่ะ ท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวเลขชัดๆ เลยที่เพิ่นถูกมาสามงวดเรียงกัน ปีที่แล้วเนาะค่ะ ปีที่แล้วเพิ่นถูก ยายผ่องถูก ถูกเรียงกันสามงวดค่ะ เพราะว่าวันศีลวันพระเพิ่นจะบูชา เอาจุดธูปบูชาต้นไม้แย่ๆ ค่ะ พญาไม้แย่ๆ บัดนี้เพิ่นเซาส่องเลขแล้วบ่เห็นเลข แต่ว่าเดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะ เนี่ย เมื่อวานนี่เก็บได้เต็มซ้ำนี่ค่ะ นี่เต็มซ้ำนี่เลย บักนาวเพิ่นโลน บัดนี้ก็หกหก ถึงเดือน 6 มาก็มีเห็ดออก เดิ่นบ้านนี่มีเห็ดออกค่ะ ข้างบ้านยายผ่องนี่มีเห็ดออก นี่แถวนี่ ออกเห็ดตับเต่า เห็ดเผิ้งทามบ้านเฮานะคะ เห็ดตับเต่าเพิ่นเอิ้น เดี๋ยวแอดสิพาไปส่องเบิ่งเลขอีกเนาะค่ะ ธูปไหม้หมดแล้วไป สิพาไปส่องหาตัวดีเป็นแนวทางให้เอฟซีเนาะค่ะ นี่ค่ะ มาทางนี้ มาส่องเบิ่งเลขเนาะค่ะ ชัดบ่น้อบาดนี้ เอา เป็น 3003 คือเก่า มีเลขสองตัวเนาะค่ะ เป็นลางๆ ชัดบ่ค่ะ ว่าเลข 9 ก็บ่แม่น มันเป็น 0 เป็น 3 เป็น 0 0330 เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ท่านผู้ชม เอา คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะค่ะ ขอให้เอฟซีแฟนช่องป้าออนำโชค โชคๆ หมานๆ เด้อ มื้ออื่นวันที่ 16 ให้มันหมานเด้อ 16 พฤศจิกายน 66 ให้เอฟซีแฟนช่องมันหมานทุกคน สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ